ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องนี้อีกแล้วนะครับ อัศวินที่แข็งแกร่งกลายเป็นแวมไพร์โลลิคอนตอนที่ ห้าถึงหก นะครับ จะไม่ใช้อาวุธกับผมจริงๆเหรอครับ อวดดีไม่เบาเลยนะครับ ของเต้ยคุณเห็นแล้วล่ะ ความสามารถที่แท้จริงของผมสักหน่อยแล้ว มาแล้วอาวุธศักดิ์สิทธิ์ของครู ดาบที่เคลือบเลือดเปลวไฟสามารถจัดการศัตรูนับพันได้ในครั้งเดียว เพลิงทะลุจุดเดือดรับนี่ไปซะ จะจบแล้วงั้นเหรอ นะนั่นมันอะไร ท่าสวยดีนะ แต่เสียดายที่ช้าไปหน่อย น้อย อย่ามาดูถูกกันนะเว้ย จะแพ้ไม่ได้ จะแพ้ไม่ได้เด็ดขาด ไม่งั้นจะเป็นเหมือนกับคนคนนั้น ป่าประลองก็อย่าบอกแปลกไม่งั้นชีวิตจะอยู่ในอันตราย ค่ะครูเหรอ สวยแล้วไง ไม่ทันได้เราระวังตัว ก็เลยใช้คำพูดที่สอนแมนด้าเป็นประจำเอาไปซะแล้ว พอแค่นี้ก็แล้วกัน ตอนนี้เขายังไม่ทันได้รู้ความจริง ต้องรีบหนีไปก่อน เฮ้ย ความสามารถของคุณมันยังตามไม่ทันความอยากชนะภายในใจพยายามสู้กันต่อไป เดี๋ยวคนอื่นจะหาว่าผมรังแกคุณซะเปล่าๆลาก่อนละครับ
อย่ามาทำเป็นอวดดีไปได้เถอะไอ้คนชั้นต่ำครูฉันที่อ่อนให้จะช่วยหรอกคิดจะหนีเป็นเองเองอายอย่างนี้เลยยังไงกี่ยังมี
พอแล้ว คำพูดกับท่าทางอวดดีแบบนี้ ไม่ใช่เขาแน่นอน แต่เราจะมีโอกาสได้ประลองฝีมือกับเขาอีกไหมนะ เจ้าเด็กอัศวินนั่นดูเหมือนจะยังไม่ยอมแพ้ เขาต้องตามหาตัวเราอีกแน่ คุณต้องทิ้งชุดไว้นี่ก่อน แต่เงินพาร์ทไทม์มันยังไม่ได้เลยพรุ่งนี้จะใช้ชีวิตยังไงล่ะเนี่ย อืม แต่นี่ นี่มัน นี่ ไม่เป็นไรใช่ไหมบาดเจ็บตรงไหน ฮะ เผา เผาแมวงั้นเหรอ อย่า อย่าทำหนูเลยนะคะ หนูไม่ได้จะทำร้ายใคร หนูก็แค่อะออกมาหาของกิน ปะปล่อยหนูไปเถอะนะคะ ปกปิดและซ่อนปีศาจไว้ เป็นความผิดใหญ่หลวง แต่เผาแมวเกิดมาร่างกายอ่อนแอ หนูขอโทษ หนูขอโทษ โดยเฉพาะวัยเด็ก ไม่ไม่นะ อ่ะ ฉันให้เธอ เอ๊ะ ว้าว น่ารักจังเลย ที่คนพวกนั้นถ่ายอยู่คงจะเป็นเธอสินะ บาดแผลดูแล้วก็ไม่ได้ร้ายแรง ที่นี่มีคนรักษาบาดแผลให้ปีศาจด้วยเหรอเนี่ย คุณครับ คุณคงไม่คิดจะรักษาปีศาจไว้หรอกใช่ไหมครับ นี่มันเป็นความผิดฐานกบฏเลยนะครับ จะสลายคนอื่นก็ให้มันน้อยๆหน่อยเถอะ ความผิดฐานกบฏ ไม่ใช่อะไรที่ใครจะแบกรับไหว คนทั่วไปต่างรู้กันหมดปีศาจกับมนุษย์นั้นอยู่ร่วมกันไม่ได้ แต่คุณกลับรักษาบาดแผลให้ปีศาจตัวนั้น ยังจะคิดเป็นอย่างอื่นได้อีกเหรอครับ ผมแค่โทรศัพท์สายเดียว กุมารสบินประจำเมืองนี้ก็จะมาหาที่นี่โดยทันที เมื่อถึงตอนนั้นพวกเขาก็คงจะจับกุมคุณพร้อมกับปีศาจตัวนั้นเพื่อไปตัดสินโทษที่ศาล จะพูดอ้อมไปอ้อมมาทำไม ถ้าคุณต้องการทำแบบนั้นจริงๆ คุณคงไม่โผล่หัวออกมาแบบนี้หรอก ที่คุณข่มขู่ผมก็เพื่อจุดประสงค์บางอย่าง ผมพูดถูกใช่ไหมครับ